สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งครับผมกับเรื่องราวของชีวิต วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของชีวิตในตอนพระอรหันต์ หลายคนผมย้ำอีกนะฮะ หลายคนคิดว่าคำว่าอรหันต์เนี่ยสำคัญ แล้วก็ต้องไปแสวงบุญไปทำบุญกับท่าน แล้วอรหันต์เป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมเล่า อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เพื่อเข้าใจง่ายๆเลย อรหันต์คืออะไร อรหันต์เนี่ยครับ เอาที่เมืองมนุษย์นะฮะ ก็คือคนทั่วๆไปนี่แหละ ถึงเลเวลที่เขาเรียกว่าอรหันต์ คนทั่วๆไปเนี่ยครับ คนทั่วๆไปอยู่ในรูปแบบต่างๆ อยู่ในรูปแบบพระสงฆ์ก็ได้ อยู่ในแบบฆราวาสก็ได้ ทั่วมุมโลก ทั่วทุกโลกนะ ทั่วทั้งโลก แต่ไม่ใช่เป็นทุกคนนะครับ ในสัดส่วนผมบอกน้อย อรหันต์คือเป็นคนที่เรียนรู้เรื่องราวชีวิต จนครบแปดชาติ หรืออาจจะไม่เต็มแปดชาติก็จะต้องมีคนที่คอยชี้แนะ แบบของจริง คือคนที่รู้จริงถึงจริงสอนแล้วเห็นผลจริงนะครับ จึงจะมาเจอคนนั้นแล้วจึงจะบอกวิธีการปฏิบัติ แล้วสามารถที่จะไม่ถึงแปดชาติแต่ก็สามารถเข้าได้ คือเรียกครับ คือขยันเรียนรู้ขยันทำงาน ขยัน ขยันใฝ่รู้ ขยันพอกพูนทรัพย์ให้เต็มในชาติที่ห้าหกเจ็ดแปดหกห้าหกเจ็ดอะไรก็ได้ แต่ก็ถามว่าถามว่ายากไหมผมบอกยากครับ น้อยคนที่จะได้ สัดส่วนยิ่งน้อยมากครับ เหมือนมีเข็มสองเล่มตกอยู่ในมหาสมุทรนะ <laughs> ผมผมพูดนี้ดีกว่าครับ คำว่าแปดชาติเนี่ย เป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์ เพราะว่าวาระเต็ม คือไปต่อไม่ได้แล้ว เรียนการเรียนรู้เรื่องราวชีวิต สะสมเอาไว้จนเต็มแปดชาติ ทีนี้ อรหันต์เนี่ย เขาเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นอรหันต์ จุด จุดที่คนถึงอรหันต์ในชาตินั้นนะครับ คุณจะต้องถึงความว่าง จำไว้ให้แม่นนะฮะ คุณจะไปพูดเล่นก็ได้ เฮ้ย ฉันว่างแล้ว ฉันว่างแล้ว แต่จะว่างไม่ว่างก็แล้วแต่นะฮะ คนที่จะเป็นอรหันต์ในชาตินั้นนะครับ จุดหลักที่จะต้องรู้เลย ที่จะต้องถึงเลย ความว่างในชีวิต คือนะครับ หลับตาไปนะครับ คุณ เฮ้ย ทำไมเราไม่คิดวะ ทำไมเหมือนเราว่างๆอย่างนี้วะ <laughs> นี่นะครับง่ายๆเองครับ แต่ว่ามีขั้นตอนการมาถึงว่าง เห็นไหมครับ เข้าใจง่ายๆนะฮะ คนที่เป็นอรหันต์ก็คือต้องมีเครื่องหมายว่าง อยู่ประจำตัวท่าน พอท่านหลับตาแล้วก็ว่าง ยืนอยู่ในที่สงบสงบรู้สึกว่าง ไม่คิดไม่ฟุ้งซ่าน แต่ยังมีอารมณ์อยู่นะครับ คือสำรวจเห็นว่าตัวเองว่าง แล้วก็จะชอบพูดว่างว่างว่างไปพูด พูดไปทั่ว พูดไปว่างๆ ใครคนเขาไม่ว่างเขาไม่รู้ด้วยนะฮะ เขาบอกว่างคืออะไรเขาไม่รู้จักนะครับ นี่นะครับ จุด ที่เป็นพระอรหันต์ ส่วนขั้นตอนเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนะ อารมณ์อรหันต์ครับ ผมบอกได้เลย ส่วนใหญ่ชอบปิดกั้นตัวเอง จำนวนมากนะครับ ชอบปิดกั้นตัวเอง แล้วก็มี limit กับตัวเอง ก็คือปิดกั้นกับการมีศีลเนี่ย เอาศีล เอาข้อบังคับมาบังคับใช้กับเจ้าของ ผิดหรือถูกก็ไม่รู้นะ พระอรหันต์ก็ไม่ได้ฉลาดนะครับ ผมบอกได้เลยมีเยอะอยู่ในประเทศไทยมีอยู่บนโลกเลยครับ และถ้าเกิดว่าประมวลความหมายออกมานะครับ พระอรหันต์แปลเป็นภาษาไทย ก็คือคนทั่วๆไป ที่เรียนรู้เรื่องราวชีวิต ถึงความว่าง แต่ว่าจะมีความสำคัญตั้งแต่คุณได้โสดาบันตั้งแต่ชาติแรกมา มันจะสืบเนื่องกันครับ มันจะเกี่ยวโยงกัน คุณผ่านโสดาบัน ผ่านสกิทาคามี ผ่านอนาคามีมาแล้ว แล้วมาเป็นชาติที่คุณครบวาระแล้ว อาจจะเป็นชาติที่แปด แต่ส่วนใหญ่ผมให้ความหมายว่าเป็นชาติที่แปด คุณก็ได้ว่างโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ว่าง เอ้า เฮ้ย ทำไมเราว่าง ว่างตั้งแต่เมื่อไหร่ วันไหนก็ไม่รู้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ หนึ่งรูปแบบอรหันต์ แต่ว่ามีเครื่องหมายว่างเหมือนกัน อีก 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 อีกอย่างหนึ่ง คนที่เพียรทำความว่าง เช่น พระพุทธเจ้าหรือลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เพียรทำความว่าง เขามีทางเดินมรรคองค์แปดอยู่นะ นะครับ ทางเดินมรรคองค์แปด นั่นเป็นแขนงหนึ่งนะ เดี๋ยวมีทางอื่นอีกนะครับ ถึงการถึงว่างเนี่ย อ่ะผมพูดตรงนี้เลยก็ได้ฮะ การถึงว่าง หนึ่ง คุณเต็มวาระแปดชาติโดยความเป็นพระโสดาบันชาติที่ในอดีตคุณได้มาแล้ว อย่างนี้เข้าใจนะ ผมพูดมา โสดาสกิทาอนาคามีแล้ว จนถึงอรหันต์แล้ว คุณได้โสดาบันมาแล้วจน จน จนมาปัจจุบันนี้คุณถึงเต็มแปดชาติ คุณได้ถึงความว่าง ต่อมาการทำความว่าง วิธีที่สอง คือคุณไปปฏิบัติมรรคองค์แปด ที่เรียกว่าสมาธิ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ช่วง ช่วงที่ผ่านๆมา เขาจะชอบ เขาจะชอบทำสมาธิที่เรียกว่า มรรคองค์ที่แปดนะ การทำฌานนะ ผมเคยพูดไปแล้วด้วยมั้ง ต่อมา การการถึงการถึงความว่างเนี่ยมาจากการกตัญญูต่อบิดามารดา คำว่าบิดามารดาผมบอกเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่กว่าพุทธเจ้าโอ้โห ไม่ต้องเทียบกันแล้วเทียบกันไม่ได้ใหญ่กว่าแบบ พระพุทธเจ้าเท่าเศษขี้เล็บยังไม่ได้เลย การกตัญญูต่อบิดามารดาเนี่ย บิดามารดาผมพูดแล้วนะบางคนเห็นเฉพาะแค่เมืองมนุษย์แท้ที่จริงไม่ใช่นะครับ คำว่าบิดามารดาเนี่ยลึกซึ้งยิ่งใหญ่กว้างและลึกมาก บางคนพอพูดถึงพ่อถึงแม่เฮ้ยก็อยู่ที่เมืองมนุษย์กูก็เป็นพ่อเป็นแม่กูก็มีลูกเห็นไหมอย่างเช่นผมมีลูกผมก็เรียกพ่อแม่บางคนไม่เข้าใจตัวเองเฮ้ยทำดีต่อพ่อแม่ก็ทำดีต่อตัวเองเขาไป <laughs> อย่างนี้ไม่อย่างนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่เป็นเศษเสี้ยว แล้วก็มีพ่อแม่ที่อยู่เมืองมนุษย์ด้วยกันอีกก็ไปทำดีอีกอันนี้ก็เป็นเศษเสี้ยวอีกครับ ยังมีลึกลงไปกว่านั้นอีกครับเดี๋ยวผมพูดต่อไปข้างหน้าครับ อันนี้มาพูดเรื่องอรหันต์ใช่ไหม หนึ่งคุณคุณทำความกตัญญูมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะมาถึง วาระแปดจะอันนี้จะอยู่ในโหมดของวาระแปด ได้เองโดยได้ถึงความว่างเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็เรียนรู้เรื่องราวมรรคองค์แปดแล้วปฏิบัติมรรคองค์แปดก็ถึงความว่างแต่มรรคองค์แปดนะครับ ถ้าใครถึงว่างมักจะชันลบชันลบกับพยามาร ทีนี้บางคนเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพูดเกริ่นๆไว้หน่อยพยามารคืออะไรพยามารเป็นไงเดี๋ยวผมไปเล่าตอนต่อไปนะฮะแต่พูดเรื่องความเป็นอรหันต์ ถ้าใครอยู่ในรูปแบบของความสันโดษนะครับรูปแบบพระสงฆ์ชุดขาวฤาษี ลัทธิที่ใส่ชุดเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะลบกับพยามาร แทบทั้งหมด นะครับแล้วก็มี limit ในการดำรงชีวิตไม่รู้จักธรรมนะครับบุคคลเหล่านี้ไม่รู้จักธรรมนะพระพุทธเจ้าไม่รู้จักธรรมนะว่าคืออะไร ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าพระโคตมะไม่รู้จักธรรม หลายคนที่มีอิทธิฤทธิ์อะไรที่คนที่คนอยากเข้าไปรู้รู้หัวใจคนได้ไงรู้นรกสวรรค์ได้ไงรู้ พวกนี้ไม่รู้จักธรรมครับ แต่เขาจะรู้จัก บางคนเรียกฌานสมาบัติบางคนเรื่องญาณทิพย์วิชาต่างๆอันนี้เดี๋ยวไปพูดแขนงถัดไป ทีนี้อรหันต์ใช้ชีวิตยังไงครับผมบอกได้เลย หนึ่งอยู่ในรูปแบบของ สำนักต่างๆเช่นภิกษุสงฆ์อยู่ในวัดนั้นวัดนี้สำนักนั้นสำนักนี้ประเทศอื่นๆลัทธินั้นลัทธินี้สำนักนั้นสำนักนี้ นะครับก็จะอยู่แบบสันโดษมีนะฮะ แล้วก็อยู่แบบครอบครัว คนบนโลกนี้ก็มีอยู่สองทางนะฮะอยู่กับครอบครัวก็อยู่แบบสันโดษ หากใครไปสันโดษครับ การเรียนรู้ชีวิตตัวเองไม่มีทางแจ่มแจ้ง ตันครับ ได้นิพพานแบบตันๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าคืออะไร ต่อมา อรหันต์แล้วอยู่กับครอบครัว พวกนี้ผมเชื่อได้เลย ถ้า ถ้าไม่ติดกับการปล่อยวางมากๆนะครับ ส่วนใหญ่จะใฝ่เรียนรู้ แต่ว่าจะมีคนเล่าเรื่องราวของชีวิตเนี่ย น้อย ส่วนใหญ่จะพูดแค่มรรคองค์แปด มรรคองค์แปด นะครับ พระอรหันต์อยู่กับครอบครัวได้นะ ผมย้ำเลยอยู่กับลูกกับเมียได้จนวันตายเลยนะฮะ ไม่ต้อง ผมบอกเลยไม่ต้องไปกลัวว่าคุณจะไม่ได้เข้านิพพานหรอก เขามีแปดชาติคุมคุณไว้มิดดั้มนะฮะ <laughs> หนีไม่พ้นครับ ถ้าใครเข้ามาเป็นโสดาบันแล้ว คุณจะอยู่ในรูปแบบใด คุณก็หนีแปดชาติไม่พ้น คุณก็ต้องเข้านิพพานโดยอัตโนมัติ นี่นะเป็นความพิเศษเห็นไหมครับ ตรงแปดชาติ ถ้าคุณไปเพียรหาว่าคุณต้องไปสันโดษนะ ถ้าชอบไปนะ ผมไม่บังคับใคร ผมไม่ ไม่ ไม่บอกใครว่าคุณต้องอยู่ในรูปแบบใด คุณต้องเป็นพี่ผู้พิจารณา ตัวท่านเอง ใช้ชีวิตของท่านเอง การอยู่กับครอบครัวก็มีวิถีชีวิต การไปบวชเขาก็มีวิถีชีวิตกัน นะครับผม ผมก็เล่าเพื่อที่ให้ ให้คนที่ ไม่เข้าใจว่า เฮ้ย ถ้าเป็นพระอรหันต์ต้องบวชไหม จะต้องไปทำบุญกับพระอรหันต์ไหม ผมบอกได้เลยอีกอย่างนึงนะ ใครที่ไปทำบุญพระอรหันต์นะ ท่านขาดทุนครับ ยุคนี้ ยุคไหนก็ขาดทุนครับ ขาดทุนตลอด ไปนรกอีกด้วยซ้ำครับ ให้ต่อให้ถวายบ้านเป็นร้อยๆหลังนี่ครับ ถวาย ถวายบ้าน ถวายตึกนะฮะ แต่อย่างอื่นเป็นประโยชน์ก็มีนะครับ พอถวายไปพระสงฆ์ก็ไม่ได้ใช้แล้วไปเป็นประโยชน์ส่วนอื่น เป็นก็เรียกเป็นผลพลอยได้ครับ นี่นะครับผม เรื่องราวของอรหันต์ ถ้าใครเจอผมนะ จำให้แม่นนะครับ มีความว่างอยู่ที่ชีวิตตัวเอง ไม่แจ่มแจ้ง ไม่เรียน ไม่ ไม่รู้อะไรมากมาย แล้วก็รู้พอก็สกิทาคามีฮะ รู้กันแบบมั่วๆตัวๆเหมือนกัน แต่มีความว่าง ชีวิตหลังความตายท่านเตรียมเข้านิพพานครับ ผมจะจบเรื่องราวของอรหันต์ไว้นะตรงนี้นะ เป็นง่ายๆ เป็นคำง่ายๆครับ ทุกคนบอกให้ผมพูด ผมให้ต่อให้สรรเสริญเยินยอท่านไปแล้วก็สุดท้ายคำนี้ก็เป็นเรื่องราวของชีวิตปกติฮะ เอาเดี๋ยวไว้ไปพบกันใหม่ในตอนถัดไป โอ้โห ในเรื่องของแขนงของอรหันต์ดีกว่า ผมว่าสนุกดีนะตรงเนี้ย คนบางทีฟังแล้วจะได้เอามาปรับใช้กับชีวิตเจ้าของกัน ลาไว้นะตรงนี้ครับ ตอนนี้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับผม ผมก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็ปิด